นะครับครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอ่ะ เจ้าสองกุกห้อยนะครับ ที่ไปลงคลิปเมื่อวานนี้มาจากบ้านลุงอบตนะครับ ตัวที่ติดเฉลยแล้วสามตัวนะครับ มา จวดมากนะครับ มาก็ไม่มีหลบเลย นะครับ อันนี้ก็เล่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม จิตใจดีมากนะครับ นกตัวนี้ ท่านใดสนใจนกฝึกต่อดาวรุ่งนะครับ ตัวนี้เล่นดีแกบอกว่าเล่นดีนะครับใหญ่ขึ้นนี้เอาเลยนะครับ เพียงแต่ว่านกยังติดเฉลยไม่เยอะนะครับ ถ้าติดเฉลยสักสิบตัวยี่สิบตัวนี้น่าจะ ต่ออาชีพเลยนะครับ ตัวนี้ ดูครับ โยนหาผมเอามาหมักพุ่มไว้นะครับ ไม่มีที่แขวนนะครับเลยมาหมักไว้ยังไม่ได้เก็บตั้งแต่เมื่อวานนี้ <laughs> นะครับ ก็ขันตั้งแต่มาเลยครับ มาแขวนก็ขันเลยนะครับ แล้วไม่มีดิ้นไม่มีอะไรด้วยนะครับผม โอ้สุดยอดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็ถ่ายระยะสองเมตรนะครับ มานั่งถ่ายอยู่ มันก็ไม่กลัวนะครับ เมื่อวานตอนอยู่บ้านแกทรงเหมือนจะเปรียวๆ แต่พอ เอ่อเอามาแล้วไม่ไม่เปรียวนะครับผม เดินโยนอยู่อย่างเงี้ยครับ ทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานกมาเทียบให้ดูเนาะ เดี๋ยวฟัง มันขันโยนไปสักแป๊บนึงก่อน เป็นสองกุกห้อยนะครับ เสียงกลางนะครับ เพราะอยู่เสียงเพราะใช้ได้นะครับ ตัวนี้ มีคารมนะครับ เรียกว่าเล่นต้นเล่นพุ่มได้นะครับ ตัวนี้ แกคู่นะครับ แกเรียกแกคู่ถ้านกเข้านะครับ เป็นไดไว นะครับผมโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มาสอบถามนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าผมปิดแล้วผมก็จะลบเบอร์ออกนะครับผม ชัดเจนนะครับ ไปจังหวัดไหนผมก็จะ ปิดแล้วก็พิมพ์เป็น เอฟ ซี จังหวัดไหนจังหวัดไหนปิดไปนะครับ เพื่อความชัดเจนเนาะ นะครับ เพราะว่านกตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สุดยอดนะครับ นกดาวรุ่งนะครับ เป็นนกที่ขยันมากนะครับ ตัวนี้ ขันทั้งวันจริงๆ ตั้งแต่เมื่อวานมาตั้งแต่เช้าก็ขันยัน ตกค่ำนะครับ ตกเย็นเลยตัวนี้นะครับ ไม่มีหลบนะครับ เช้ามาก็จวดแต่เช้าเลย มีนกมาบินผ่านก็เรียกนะครับ นะครับ อยู่อย่างนี้แหละครับ หมดบันนะครับ แล้วก็โยนโยนหาอยู่อย่างนั้นแหละครับ นกนะครับ นะครับท่านใดสนใจนกจวดนะครับ น่ะเห็นไหมเรียกลงปีกเรียกแล้ว นี่เห็นไหม นกมันจะเก่งนะครับ ดูไม่ยากนะครับผม เห็นนก เห็นนกป่านะครับ เห็นนกป่า ลงปีกเรียกเลยนะครับผม นะครับ จวดมากนะครับ เจ้าสองกุกห้อยเสียงกลางนะครับ กลางพ้วมๆไปนะครับผม ใครเอาไปเล่นลากๆนี่จวดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมรับประกันให้เลย นกนะครับ นกอายุสองขวบกว่านะครับผม เป็นนกภูเขานะครับ นกป่าภูเขาเพชรบูรณ์ นกเพชรบูรณ์แท้นะครับ ทางค่ายผมเลย นกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับ ผมจะแบ่งแค่นกทีมงานนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ถ้านกที่อื่นผมไม่ค่อยเอานะครับ ผมไม่เอานะครับ ไปบางทีมัน เล่นป่าเล่นภูเขาไม่ได้นะครับ เล่นที่ราบมันได้อยู่ แต่ถ้านกภูเขาไปเนี่ยมันเล่นที่ราบ ได้ที่สูงได้นะครับ ได้มันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ นะครับ ลง ลง กลกงโยนนะครับ <laughs> นี่นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลย นะครับ นกที่ฝึกติดเฉลยแล้วนะครับ หรือยังไม่ติดเฉลยก็มีนะครับ ราคาก็ตามเกรดนะครับ อืมนะครับ สองกุกเต็มก็โยนอยู่นู่นก็มีนะครับ อ่า จวดนะครับ เดี๋ยวผมไปเอานกมาจดให้ชมนะครับ ดูครับ นกมันจะเก่งนะครับ ดูลีลานะครับ เดินเรียกเดินโยนไปอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ เสียงเพราะนะครับ ฟังไปฟังมาเสียงเพราะนะครับ เสียงออกดีมาก นี่ครับ เป็นนกตัวกลางๆนะครับ เป็นนกทรงปีกล้วย นกโทนแดงนะครับ นกทางโซนผมจะเป็นนกโซนแดงนะครับ เล่นถ้าเล่นมันเล่นดีแล้วมันเล่นอืดนะครับ พวกนี้ทั้งวันนะครับ นะครับ จวดจัง สุดยอดนะครับ ใครชอบก็โทรมาสอบถามได้เลย ตัวนี้นะครับ ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้ายไปชักลอกไว้หน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ ไม่งั้นลุงอบตแกไม่เก็บไว้แน่นอนนกไม่ดีนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้ ถ่ายใกล้ๆกันยังไม่กลัวนะครับ จวดจัดนะครับ โอ้ ระยะเมตรหนึ่งก็ยังไม่กลัวนะครับ เมื่อวานนี้สงสัยมันแปลกหน้าเข้าไปนะครับ ตื่นบึ้งบึ้งบึ้ง <laughs> พอ นั่นแล้วก็โอเคนะครับ ความนิ่งนะครับ ก็แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นกเกรดนี้ อ่า ความสามารถระดับนี้ก็ถือว่า เลยเกณฑ์มาตรฐานนกดาวรุ่งนะครับ ปกติมันก็จะดิ้นกว่านี้นะครับ บางตัวนะครับ เดี๋ยวผม จะลองหานกมาจดให้ชม จะคูหรือเปล่านะครับ จะจวดหรือเปล่า โอ้ ตอนนี้เป็นสองกุกเต็มนะครับ เสียงกลางนะครับ นกฝึกต่อเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ติดเฉลยนะครับ ใครชอบนะครับ สองกุกเต็มนะครับ นี่นะครับ ดูจวดละ นกไม่เคยได้จดนะครับ แกบอกนะครับ นี่นะครับ สายมงคลนะครับ เดี๋ยวผมลงให้ชมอีกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เนื้อเหลือสามกุกเต็มหนึ่งตัวนะครับผม นู่นนั่นก็คู่กันละลุ่มเลยนะครับ นกฝึก นี่เรียก เรียกแล้วคู่เลย นกคารมนะครับ นกคารม แก่คูนะครับ ถ้านกเข้าแล้วคูเร่งดีมากนะครับ ตัวนี้ เป็นนกแก่คูนะครับ เรียกไป อืม เรียกแล้วก็คูเรียกแล้วก็คูนะครับ กระตุ้นนกดีนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม นกเป็นยังไงผมบอกตามตรงนะครับ มีตำนงตำหนิผมบอกหมดนะครับ ถ้า เอฟ ซี รับได้ก็โอเคนะครับ ไม่ว่ากันนะอันนี้คือนกสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ เล็บเล็บนะครับ ไม่มี อ่า มีตำหนิ ไม่มีตำหนินะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ นกบางตัวมันอาจจะเล็บ หักบ้างอะไรบ้างผมก็จะบอกนะครับ เห็นไหม มีหนักมีเบา นกนะครับ นกสองเสียงนะครับ จะหมานดีนะครับ เวลานกเข้ามันจะดึงนกดีนะครับ นกสไตล์นี้นะครับ เห็นไหม เสียงเบาๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม สองผูกห้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย <laughs> จะดุดุหน่อยนึงนะครับ คูอีกไหม ตัวนี้มันไม่ค่อยคูโต้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอตัวคูคูโต้มันน่าจะคูไม่ถอยอยู่แล้วนะครับ นกตัวนี้เหมือนเมื่อวานนะครับ สี่ สี่ห้านาทีคูยาวๆเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมลายใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับผม สนับปีกแต่งามแทบทุกเส้นนะครับตัวนี้ เห็นไหม ชอบไม่ชอบดูเอานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไม่พูดมากแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ อ่ะ จะขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยเนาะ แอดไลน์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม